อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำเงินฟรีได้ทำผ่านมือถือ Android iOS ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับทำผ่านมือถือ Android หรือว่า iOS ได้เลยนะครับก็ควรที่จะมีติดเครื่องไว้ในส่วนของการหารายได้เสริมฟรีนะครับผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับสำหรับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่ App Store นะครับหรือว่า Google Play บนมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับเป็น Android iOS ได้หมดเลยนะครับในส่วนของตัวแอปนะครับผมมีชื่อว่า Kokobot นะครับผมตามด้านซ้ายมือเลยนะครับเราค้นหาชื่อแบบนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องกดดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำก็ได้นะนี่ครับค้นหาแบบนี้ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยแต่ถ้าใครค้นหาไม่เจอนะกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับกดปุ๊บก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของ Kokobot นะครับผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ไปดูวิธีการสมัครก่อนได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสมัครไม่ยากนะครับในส่วนของแอปนี้สมัครง่ายมากนะครับก็ดูตามคลิปที่ผมสอนไปได้เลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็นแอปเล่นฟรีนะครับไม่ใช่แอปพนันใดๆแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ใช่การเล่นเกมนะครับแอปนี้นะครับผมจะเป็นแอปในส่วนของการตอบแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามหลักการง่ายๆเลยนะครับตอบง่ายๆไม่ยากนะครับเป็นการเก็บคะแนนสะสมนะครับเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet หรือว่าช่องทางอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบนะครับในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับแอปนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแอปแบบสอบถามที่ง่ายมากๆนะครับไม่ยากนะครับผมไม่ต้องเชิญเพื่อนถอนเงินได้แน่นอนนะครับรูปแบบของการเล่นนะครับก็ดูตรงหน้าจอหลักเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของตัวแอปเนาะตรงนี้นะครับก็จะมีการทำคะแนนนะครับเห็นไหมอ่าการทำคะแนนไม่ยากนะครับแล้วก็เมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นคนหารายได้เสริมฟรีทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วผมแนะนำแอปนี้ในการสร้างรายได้แล้วกันนะครับอันแรกนะครับผมเป็นโบนัสนะครับรับสองคะแนนกดที่ลูกศรเลยนะกดตกลงอันนี้คือเราได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของยี่สิบห้าคะแนนนะครับเป็นการทำโครงการผลไม้กดไปที่ลูกศรนะครับโปรดอัพรูปอัพโหลดรูปผลไม้นะครับอะไรก็ได้นะครับที่เป็นรูปผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับเราก็ถ่ายรูปแล้วก็อัพโหลดลงไปแค่นั้นเลยนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของ ยี่สิบห้า คะแนนแค่นี้เลยนะครับง่ายๆนะครับต่อมานะครับผม ยี่สิบห้า คะแนนโครงการสัตว์นะครับกดเข้าไปนะเขาบอกว่าให้เราเลือกรูปภาพสัตว์นะครับซึ่งมันเป็นสัตว์ทั้งสี่รูปอยู่แล้วเราก็เลือกรูปใดรูปหนึ่งอ่ะกดส่งนะครับเราได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนเรียบร้อยอันนี้คือการทำง่ายมากๆแล้วก็ในส่วนของโครงการเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาให้เราทำเรื่อยๆนะครับผมเมื่อเราทำไปแล้วนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนส่งเข้ามาว่ามีโครงการใหม่เข้ามาให้เราเข้าไปทำนะครับต่อไปเป็น ยี่สิบห้า คะแนนโครงการขนส่งกดเข้าไปเลยอ่าป้อนชื่อนะครับโครงการขนส่งนี้คืออะไรนะครับแล้วก็เขียนลงไปเนาะการขนส่งทางบกนะครับอ่าอ่าผมก็ตอบแบบนี้เลยนะครับก็บวกมาอีก ยี่สิบห้า คะแนนนะครับกดตกลงอันนี้คือเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำโครงการเนาะต่อไปเป็นโครงการสัตว์อีก ยี่สิบห้า คะแนนเราก็กดเข้าไปทำนะครับอันนี้สัตว์ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับเราก็กรอกลงไปเนาะสุนัขนะครับโอเคนะครับก็ได้รับมาอีก ยี่สิบห้า คะแนนนะครับวิธีการทำง่ายมากๆนะครับก็เก็บทีละ ยี่สิบห้า คะแนนได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโครงการขนส่งนะครับโครงการสัตว์นะครับเราก็เข้าไปทำได้เลยนะครับสำหรับโครงการนี้ต่อมานะครับผม หนึ่งพัน คะแนนนะครับเป็นเหตุการณ์เนาะอันแรกนะครับกดเข้าไปอันแรกเนี่ย หนึ่งพัน คะแนนเราก็กดไปที่ Google นะครับเปิดผ่าน Google นะเพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์แบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองอันนี้ก็ค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของแอปนะครับให้เราติดตั้งด้วยนะครับบางอันเนี่ยเป็นแอปต่างๆหรือว่าเป็นเกมต่างๆที่เราสามารถเข้าไปติดตั้งเพื่อที่จะทำภารกิจได้นั่นเองนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะติดตั้งหรือว่าทำภารกิจอะไรนะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับผมสำรวจนะครับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอีก หนึ่งพัน เนาะกดเข้าไปนะครับมันก็จะเด้งเข้าไปในส่วนของการทำภารกิจเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับผมเป็นในส่วนของการทำ survey หรือว่าตอบแบบสำรวจออนไลน์นะครับรับ หนึ่งพัน นะครับสามนาทีเนาะเราก็กดเข้าไปทำนะครับแล้วก็กดการทำนะกดอันแรกนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเราก็เลือกแล้วเราก็ทำไปเลยทีละขั้นตอนนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็แค่เลือกตามข้อมูลเนาะอ่าโอเคนะครับในส่วนของการทำเนี่ยควรที่จะอ่านข้อมูลกันนิดหนึ่งนะถ้าหากว่าเราทำโดยที่ไม่อ่านเลยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้รับคะแนนเต็มจำนวนนะครับเมื่อกี้นะครับเป็นแบบสำรวจเกี่ยวกับการตอบอ่าข้อมูลโปรไฟล์ส่วนตัวของเรานะครับซึ่งผมก็ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำเว็บไซต์นะครับแบบสำรวจนะครับเพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนสะสมเพิ่มเติมนะครับอันนี้ สามพันห้าร้อย คะแนนนะครับผม สิบเอ็ด นาทีนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน สิบสอง นาทีเนาะในส่วนของการทำเว็บไซต์แบบสำรวจนะครับอย่าตอบมั่วเด็ดขาดให้เราอ่าน choice ดีๆนะครับแล้วก็เลือกตอบนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะลองเข้ามาทำดูนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการหาคะแนนนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำแบบสำรวจไปนะครับผมได้รับมาที่ประมาณหนึ่งร้อยคะแนนเนาะโบนัสตรงนี้นะครับเราต้องรอเวลาก่อนนะเพราะว่ามีเวลาถึงจะกดรับโบนัสได้นะครับนี่ครับโบนัสจะเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการทำแบบสำรวจนะครับแล้วก็ทำแบบสำรวจตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าต่อมานะครับเราก็เข้าไปทำเว็บไซต์แบบสำรวจได้นะอันนี้นะครับผม สามหมื่ หกพันหกร้อย คะแนนเลยนะครับถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเราก็กดเข้าไปทำได้นะต่อมานะครับผมก็มาดูที่เมนูด้านบนขวามือนะครับมีทั้งหมดสามเมนูเท่านั้นนะครับอันแรกนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมเพื่อที่จะสร้างรายได้หรือว่ารับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอ่าเขาบอกว่าแนะนำเพื่อนนะครับและรับคะแนนนะครับแนะนำเพื่อนและรับคะแนนสูงถึง หมื่น คะแนนโดยการใช้รหัสอ้างอิงตรงนี้ในการแบ่งปันหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับเมื่อเราแนะนำเพื่อนนะครับเขาก็จะมีข้อตกลงตรงนี้ให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อคุณแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนที่ได้รับจากการทำโครงการหรือแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นนะครับคุณสามารถรับได้ทีละหนึ่งร้อยคะแนนเท่านั้นนะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันรับมากถึง หมื่น ก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะให้เราทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับรางวัลที่เราได้รับจากการแนะนำเพื่อนนะครับก็คือคะแนนตรงนี้เราก็กดรับนะครับมันก็จะรวมขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับนี่คือการแนะนำเพื่อนนะครับกดตกลงไปนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือเมนูแรกสำหรับการแนะนำเพื่อนนะต่อมาเมนูที่สองในส่วนของการแลกของรางวัลสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นบัตรกำนัลนะครับในการแลกของรางวัลนะครับก็จะมี Grab Lotus GrabFood GrabMart นะครับแล้วก็เป็น TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada นะครับในส่วนของรางวัลเนี่ยมีคะแนนเท่านี้เลยนะครับที่เราจะต้องใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับในแต่ละรายการนะครับเขาก็ขึ้นมาให้เราดูนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเพิ่งเพิ่มหรือว่าอัปเดตเข้ามาเนาะตอนแรกเนี่ยครับประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะครับในการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ด้วยซ้ำเนาะตามรูปด้านขวามือนะครับอันนี้มีการเพิ่มขึ้นมาในส่วนของอัตราการใช้คะแนนแลก TrueMoney Wallet นะครับสำหรับการถอนเงิน TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยยอดเงินจะยังไม่เข้า TrueMoney Wallet โดยตรงนะครับเพราะว่าเขาจะจัดส่งของรางวัลของเราเนี่ยผ่านทางอีเมลนะครับดูตรงนี้ใส่อีเมลของคุณเพื่อรับของรางวัลนะครับเมื่อเราใส่อีเมลนะครับเมื่อเขาตรวจสอบและเขาโอนของรางวัลให้เราเนี่ยเขาจะส่งทางอีเมลแล้วเราก็ไปกรอกเงินนะครับเข้า TrueMoney Wallet ทางอีเมลของเรานะครับอ่าเราก็ใส่อีเมลไหนก็ได้นะครับที่เราสามารถเข้าไปในอีเมลนั้นได้นะตอนนี้ผมมีอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คะแนนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแลกเงินทั้งหมดเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการแลกเงินไปอยู่ที่สามร้อย TrueMoney Wallet นะครับผมนี่ครับสามร้อยบาทไทยนะเวลาที่ผมแลกไปนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีทั้งสามรายการนะครับในวันที่สิบห้าเดือนสองนะครับสถานะก็ขึ้นคำว่าขอนะครับก็คือการตรวจสอบหรือว่ายอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับยังไม่อนุมัตินะครับหากยอดเงินนะครับขึ้นสถานะความสำเร็จแล้วเนี่ยก็คือการตรวจสอบยอดเงินแล้วเขาโอนเงินให้เราเรียบร้อยแล้วเราเข้าไปเช็คในส่วนของอีเมลได้เลยนะครับอันนี้คือผมแลกไปรอการตรวจสอบนะประมาณนี้ต่อมานะครับผมรูปฟันเฟืองนะครับเมนูที่สามนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าบัญชีปรับแต่งตั้งค่าแอปนะครับฝ่ายสนับสนุนการสังเกตการติดต่อนะครับผมเราสามารถแจ้งปัญหาได้เมื่อเราเจอปัญหานะครับก็อัปเดตประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปที่น่าทำในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับแนะนำนะครับสำหรับสายฟรีที่หารายได้เสริมทางอินเทอร์เน็ตนะครับแนะนำแอปนี้เลยนะครับมีติดเครื่องไว้ดีม มากๆนะครับทำฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัครหรือว่าลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้แน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ